สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะครับเล่มนี้ของเข้านะครับผมขายดีมากนะครับ สวยจัดใช้งานหนักเกรดพรีเมียมนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแท้นะครับผมแกะลายมีกระเป๋า ให้ด้วยนะครับผมเอาไว้ใส่ของได้นะครับ ใส่แท่งจุดไฟใส่อะไรได้นะครับผมของที่ แบบเล็กๆนะครับผม มีกระดุมตัวล็อกนะครับ เป็นรูปสิงโตนะครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับ ปลอกหนังหนาๆเลยครับ ด้านหลังแบบเรียบมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม สวยแน่นอนนะครับ นี่เล่มนี้ ยาวรวม 11 นิ้วนะครับผมใบมีดเหล็ก DC 53 นะครับผมความยาวใบมีด 6 นิ้วนะครับผม งานแบรนด์นะครับงาน OEM นะครับผมสันหนา 6 มิลนะครับปลาย slope กว้าง 2 นิ้วนะครับ ยาว 6 นิ้วนะครับ ยาวรวม 11 นิ้วนะครับผมด้ามจับยาว 5 นิ้วนะครับผมเป็นไม้มะเกลือนะครับผม มีลวดลายนะครับ ยึดหมุดเลสลมดำนะครับผม 2 ตัวนะครับ ฝั่ง สันท้ายนี่เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ เป็นทรงเหลี่ยมสามารถใช้ทุบได้เลยครับ มี 2 รูแถมเชือกไนล่อนให้ด้วยนะครับผม เล่มนี้เป็นเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ สันตรงนี้เป็นหยักกันเลื่อนนะครับ ตรงนี้เป็นหยักสวยงามนะครับผม น้ำหนักรวมปลอก 500 กรัมนะครับ ยาว 11 นิ้วใบ 6 นิ้วนะครับผม สันหนา 6 มิล ตลอดเล่มนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ slope แค่ตรงปลายนิดเดียวนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้ นี่ครับเมื่อวานโดนมีดบาดไปอีกครับเล่มนี้ครับผมคมจริงนะครับคมจัด เมื่อวานเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับคมแน่นอนนะครับผม นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมใช้งานหนักได้เอาไปฟันไม้ ทรงแบบนี้ใช้งานได้อเนกประสงค์หลายแบบนะครับเอาไป สับก็ได้นะครับแล่ปลาอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับผม คมจัดนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็ก DC 53รับประกันให้นะครับผม เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับสินค้าพร้อมซองมีกล่องให้นะครับผม850 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ มันจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับช่องทางการติดต่อนะครับทางไลน์กดที่ลิงก์แล้วจะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับผม หรือจะ add ไลน์นะครับ @manhk นะครับ นี่ครับ @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทร 0990213034 นะครับ สินค้าพร้อมซองหนังนะครับผมรับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับ 850 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มนี้ขายดีมากนะครับ วันนี้ของเข้ามาใหม่แล้ว พี่ๆท่านไหนสนใจเล่มนี้ทักมาได้เลยนะครับผม ของหมดไวมากขอบคุณมากๆที่พี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับผม รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับ ขอบคุณครับ